What waits for you? What's breaking through?
เริ่มต้นการเดินทางกันอีกเช่นเคยครับกับ ISUZU สัญจรเส้นทางที่ 3 กาฬสินธุ์บึงกาฬจังหวัดที่ 77 ของประเทศไทย ซึ่งก็ได้รับเกียรติจากคุณสัญชัยจันนวลปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์และคุณสุดารัตน์นนท์อำมาตย์ตัวแทนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่น และ Mr.เอ็ม โคโนะผู้จัดการฝ่ายขายดีลเลอร์บีบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ร่วมปล่อยขบวนคาราวานณห้างหุ้นส่วนจำกัดเฮียบหงวนมิลเลอร์ โดยในเส้นทางนี้เหล่าประชาคมอิซูซุจะได้ร่วมสัมผัสไปกับแหล่งท่องเที่ยว วิถีแห่งพุทธ เยี่ยมชมวิถีชาวบ้าน รวมถึงได้ร่วมบริจาคอุปกรณ์การเรียนแก่น้องๆโรงเรียนบ้านจานวิทยา ยังเหลืออีกหนึ่งเส้นทางนะครับสำหรับการท่องเที่ยวในรูปแบบคาราวาน นั่นก็คือ ไทย ลาว เวียดนาม แล้วยังไงจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆของประเทศเพื่อนบ้านประชาคมอาเซียนมาฝากกันนะครับ ติดตามกันได้ใน Cyber City
絶対的根拠は嘘だらけ。いつだってあるのは僕の自信や不安をかき混ぜた弱いようで強い僕。 This is my own judgment. Got nothing to say. もしも他に何かもしかそうこういうさ完全感覚 Dreamer が僕のなさ。 We'll say it, we'll say it.